และนี่ก็คือผู้ชนะเด็กชายพีรพงษ์เพชรขวัญหรือน้องป้อนั่นเอง สวัสดีครับ วันนี้ครับทุกคนนะครับอยู่กับผมครับเอิร์ธ Visava โอเย ในวันนี้ครับเราก็ได้ผู้ชนะครับกับการที่เราจะได้รับที่ได้เล่นกิจกรรมนะครับ ตอบคำถามจากรายการของเอิร์ธไป ซึ่งผู้ชนะได้คืออะไรได้อะไรได้อะไรใครยังไม่รู้ วันนี้เอิร์ธจะมาบอกครับว่าสิ่งที่ได้ก็คือเสื้อนี่ครับเป็นเสื้อรายการของเอิร์ธนะครับนี่ครับให้ดูใกล้ๆเลย นี่เลยนะจะเป็นเสื้อ จะมีคำว่า Visava Channel แล้วก็ปกคอเดี๋ยว อันนี้ของเอิร์ธนะเอิร์ธมีให้อีกตัวหนึ่ง นี่เลย ผู้ชนะจะได้เสื้อรายการเอิร์ธไปเลยนี่ สั่งเย็บเสื้อมานะครับนี่ครับจะมีตารายการเอิร์ธอยู่นะครับ Visava Channel แล้วก็ปกคอนะครับก็จะเป็นเนี้ยซึ่งไซส์ที่เอิร์ธเอามาก็คือไซส์ XXL นะซึ่งเป็นไซส์ใหญ่ที่สุด <laughs> เอาไซส์ใหญ่มาเพราะน้องที่ชนะก็ถือว่าตัวก็ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่แหละนะโอเคนะสำหรับน้องที่ได้นะครับ ก็ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ส่งชื่อที่อยู่มาให้พี่นะเดี๋ยวพี่จะส่งเสื้อตัวนี้ไปให้พร้อมกับลายเซ็นของพี่นะนี่เลย <laughs> นะเสื้อจากรายการของเรารับไปเลย เป็นเสื้อโปโลนะครับนี่ผ้าถือว่าใช้ได้นะผ้าหนาด้วยนะแล้วก็มีตารายการเอิร์ธอยู่ด้วยนะฮะ <laughs> ตารายการอยู่นี่นะนี่นี่นี่ นี่เลยโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ